สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแจกโรงเรียนกันเนาะเดี๋ยวเราก็จะอันนี้ก่อนนะคะก็ เราก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนเนาะ โอเค ไปตามลูกศรนะไปตามลูกศรเลย อีกหลายโร ต้องไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะพาไปนะ ว่าไอดีเนี่ยเรา สร้างเองเราไม่ได้สร้างเองนะ เป็นไอดีโรงเรียนบ้านแกหลี่อะไรไม่รู้โรงเรียนบ้านแกหลี่นี่แหละ มันเหมือนตำนานแกหลี่นะแต่ว่า พาไปชมกัน ไปทางนี้ต่อ อีกสามร้อยแก ก็ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นะคะใกล้ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป ผ่านที่โรงเรียนนะคะ นี่ก็ที่จอด ที่เข้าไปในโรงเรียน นะคะ ที่เข้าไปในโรงเรียน อันนี้ทางเข้าอันนี้ไม่ใช่นะคะถ้าใครจะไปทำละครเนี่ยห้ามไปแนะนำไปทางนี้นะคะมันมันตันค่ะ โอ้ย เสียวกันเลย เสียวกันลี่เลย นี่เลยนะคะดู นี่เลย ไอ ดี เดี๋ยวเราจะแจกกัน ที่เราทำก็คือโรงเรียน บ้านแกรี บ้านแกรี อ่า แกรีมรกตวิหกเล็กนึ ที่จอดรถนะคะที่จอดรถเลย